กะเพราหมูสับครับพี่น้อง มามื้อนี้เมนูง่ายๆครับ แต่ว่าฉุนครับ อืม ผัดไปน้ำตาไหลไปครับ หิว หิวอีกแล้ว น้ำมันหอย โอเคครับพี่น้องไปกันครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ โฉมหน้า ราดข้าว ผัดกะเพราแมนสตอรี่ครับ โอ้ยสะออนไหล กระทะกับหูหูเดียวเลย คือคนนี่แหละครับบอกว่าค่อยได้ยินปานใดเฒ่าแล้ว เอา ว่างก่อน มา แซ่บๆน้ำกันครับ โอ้ เฮ็ดใดกินเบิดเนาะ อืม ขาดบ่ได้อีหลีครับ นี่ครับ ขาดบ่ได้อีหลีเลย ราดลงไป ราดลงไปครับ นี่ครับ มาครับเดี๋ยวแล้วครับพี่น้อง กะเพราหมูสับครับเบิ่ง ใส่ ใส่พริก เติมหน่อยหนึ่งครับ เอา พริกน้ำปลานะครับ อืม นะครับ ความมันตัวนี้ อืม คักคักพี่น้อง จวดดีเลยครับ กระเทียมยังเป็นก้อนอยู่ <laughs> อาหารจานโปรดที่สุดเลยครับตั้งแต่สมัยเรียนมา สั่งง่าย แล้วก็มักพร้อม คล้ายๆกับว่า อาหารที่คนไทยชอบสั่งเนาะ เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณครับ